สวัสดีครับนะฮะรีวิวเครื่องบดนะครับสารพัดประโยชน์นะฮะราคาถูกใช้งานง่ายนะครับ จาก Tikshop นะ เครื่องบดเครื่องนี้ก็มีวัสดุอยู่ 4 ชิ้นด้วยกัน 1 ใบพัดนะฮะ2นะฮะไอ้ถ้วยครอบนะถ้วยครอบ 3 ตัวฝาครอบเครื่องนะครับวิธีการใช้งานง่ายมากเลยเพียงแค่หยิบ นี่แหละครับใบพัดเสียบลงฝาครอบแล้วก็หมุนให้ลงล็อกแค่นั้นเองง่ายๆนะครับจากนั้นนะครับไอตัวถ้วยครอบเนี่ยนะฮะคุณก็หยิบของที่คุณจะปั่น ลงไปนะฮะหยิบของที่จะปั่นลงไปนะ สมมุติตอนนี้นะฮะผมจะปั่นกล้วยนะครับปั่นกล้วยกับ ดอก กับดอกปีกล้วยนะฮะ ก็ จะปั่นนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ขอเช็ดมือนิดนึง ของที่เราจะปั่นก็ได้แล้วจากนั้นนะครับผม ก็แค่ นะครับหย่อนเครื่องลง นะฮะหย่อนเครื่องลงง่ายๆแค่นั้นเองแล้วก็มันเป็นเครื่องปั่นที่แบบกลับหัวนะฉะนั้นคุณจะต้องจับมือประคองไว้นะฮะ จับมือประคองไว้แล้วก็กดปั่นได้เลยครับ เดี๋ยวปั่น นะฮะ กล้องเห็นชัดนะครับจะเห็นได้เลยว่าแรงบดนะฮะสับละเอียดเละหมดเลยนะทีนี้ก็เขย่าเขย่านะฮะจับมือเดียวก็ได้ใครไม่ถนัดก็จับสองมือนะครับถ้ากลัวหลุดก็เขย่าเขย่านะครับเพื่อให้ ทั้งกล้วยแล้วก็ดอกปีกล้วยนะครับที่เราบดมันจะได้ คละกันนะครับ เพื่อที่มันจะละเอียดง่ายขึ้น แล้วก็วิธีกดปุ่มนะฮะให้กดแช่อย่างนี้กดแช่แล้วเครื่องจะทำงานอย่างนี้ครับนะครับเขย่า สองมือ นี่สายเขย่านะฮะต้องชอบนะสายเช็ค นี่ครับบดละเอียดเลยนะฮะกล้องซูมเห็นชัดใช่ไหมครับ โอเคปั่นดูอีกทีนึง นะครับเขย่าเช็คเช็คเงี้ย โหซวยเลยนะถ้าใครมือสั้นเนี่ยนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่านี่เรียบร้อยนะฮะ ก็ง่ายมากเลยนะฮะแค่ดึงออกแค่นี้จบนะฮะแล้วก็ เนี่ยฮะจบ แล้วก็ได้กล้วยที่เราปั่นนะครับเป็นแบบนี้นะฮะ ละเอียดนะครับบอกเลยพริกกระเทียมเนี่ยนะสำหรับคุณแม่บ้านที่ชอบทำ พริกกระเทียมนะครับปั่นนั่นปั่นนี่ไม่ต้องไปตำนะฮะ ไม่ต้องไปตำ นะครับนี่บดละเอียดเลยนะฮะ บดละเอียดเลยนะครับเครื่องนี้ ให้ทายเลยนะฮะคอมเมนต์มาเลยใต้คลิปนะคิดว่าเท่าไหร่ แล้วก็ตัดฉากไปปุ๊บเฉลยเลยแล้วกัน <laughs> นะครับเครื่องนี้200ไม่ขายนะฮะเครื่องนี้150 บาทไม่ขายนะฮะแล้วก็เครื่องนี้130 บาทไม่ขายนะฮะเอาไปเลย119 บาทนะฮะ119 บาทนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานง่ายๆวิธีการ ชาร์จไฟไม่ต้องใช้ถ่านนะครับใช้เป็นวิธีชาร์จแบบเหมือนโทรศัพท์มือถือเนี่ยฮะก็จะมีสายชาร์จแถมมาให้นะครับแล้วก็เสียบเป็น Type C นะฮะเสียบเป็นรู Type C ตรงนี้ง่ายๆครับก็ชาร์จเหมือนมือถือเลยเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าง่ายๆทั่วไปนะฮะเสียบ Type C ชาร์จจบเลยนะครับแล้วก็ใช้งานมีแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะ กดแค่นี้ นะฮะเครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ เนี่ยแค่นี้เองเอามือออกเครื่องก็หยุดทำงานง่ายๆนะฮะแล้วก็ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องไฟลัดวงจรขัดข้องนะครับ อ่ะ119 บาทเอาไปเลยนะฮะท่านใดสนใจนะฮะใต้คอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์แล้วก็ใน TikTok นะของ TikTok นะครับเดี๋ยวจะลงไว้ในคอมเมนต์แล้วก็ Shopee Lazada นะครับไปดูเลยรายละเอียดวิธีการซื้ออยู่ใต้คอมเมนต์นะครับรีบๆนะครับของมีไม่เยอะราคานี้119 บาทหมดแล้วหมดเลยครับผม